เดี๋ยวท่านประธานครับ
ผู้ประท้วงแล้ว เดี๋ยว
ผมอยากให้พวกตัวประกอบ10 บาทเนี่ยรีบผ่านฉากไปครับมันเสียเวลาสภาครับท่านประธานครับ
ท่านหาเรื่องแล้ว ท่านหาเรื่องแล้วนะครับไม่เกี่ยวกับ เนี่ยท่าน
แจ้งผมว่าไงท่านประธานผมยังไม่ท่านประธานยังไม่บอกผมผิดตรงไหนเลย
เดี๋ยวพวกของท่านก็มาว่าผมทำให้ ผม
ผมต้อง ขอประท้วงท่านประธานตามข้อ 5 ข้อ 43 ประท้วงว่าผู้อภิปรายนั้น นะครับดูถูกเหยียดหยาม สมาชิก ถ้าผมจะกล่าวบ้างว่า ผู้อภิปรายเนี่ยเป็นสสขี้ข้าโจร
ไม่เอาไม่เอา พอแล้วนะครับฟังท่านอนุชานาคาสายก่อนท่านกิติศักดิ์นะครับ ผมที่ท่านประท้วงผม ทางท่าน
ต้องถอนดิ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
บอกท่านประธานนะผมเสียหายอ่ะผมบอกผมเป็นขี้ข้าโจรไง
ที่ เดี๋ยวก่อน ท่านเสียหายรู้แล้วแต่ว่า
ต้องถอนท่านประธาน
ผมต้องตอบเขาก่อน
ผมเป็นขี้ข้าโจรที่ไหนท่านประธานต้องเขาถอนแล้วผมผิดตรงไหนท่านประธานต้องวินิจฉัยครับ
เดี๋ยวก่อนผมต้องตอบที่เขาประท้วงผมก่อน
ผมเนี่ยมาจากการเลือกตั้งไม่เหมือนท่านหรอกครับ
ท่านไม่ฟังผมผมก็ไม่ต้องพูดนะครับ
มาจากเลียรองเท้าทหารมาครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงครับ
ผมวินิจฉัยนะครับ
ท่านอนุญาตท่านประธานครับ
ผม
ผมนิโรธสุนทรเลขาขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะครับ
ครับผม กรุณาหยุดและนั่งอยู่กับที่ทุกท่านแล้วก็เลิกประท้วงนะครับ ไปพูดนะครับสสขี้ข้าโจรอันนี้ต้องถอนนะ ท่านกิติศักดิ์
ท่านประธานครับ กิติศักดิ์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ไม่ทราบท่านประธานจะให้ผมถอนคำไหนครับ
คำนี้แปลว่าสสขี้ข้าโจร
สสขี้ข้าโจร ไม่ถอนครับท่านประธานครับ
ครับไม่ถอนแล้วท่านออกไปขอให้บันทึกไว้นะ ท่านยุทธพงศ์ย้อนกลับมา คำพูดของท่านว่าใครก็ไม่รู้ ไม่เหมือนบางคนเรียนรองเท้าทหารมาท่านต้องถอน
ครับท่านกราบเรียนท่านประธานครับกับผมยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาผมด้วยความเคารพท่านประธานนะครับเพราะว่าผมก็อยากให้การประชุมเนี่ยมันดำเนินการต่อได้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนที่เขาดูการถ่ายทอดอยู่นะครับด้วยความเคารพท่านประธานผมก็ขอถอนครับ
ครับ
ตอนนี้ YouTube มติชนทีวีเรามีผู้ติดตามมากกว่า2 ล้าน Subscribe แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกด Subscribe YouTube มติชนทีวีครับ